โยมบางท่านถามว่าเรานอนสวดมนต์ได้ไหม มันเจ็บหลังท่านมันปวดตรงเนี้ยมันเจ็บตรงเอวเนี่ยมันเสียด บางคนบอกว่านอนสวดมนต์ได้ไหมมันนั่งไม่ไหวมันเจ็บ ก็บอกโยม นอนเถอะ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็นอนเถอะ นะเราก็รู้ตัวเนี่ยถอดแว่นหนอ วางหนอ นะแล้วก็ขยับตัวนอนลงก็รู้ว่านอนหนอนอนหนอมีสติรู้ตัวว่านอนไป แล้วก็นอนท่าเดียวกับที่พระพุทธเจ้านอนปางไสยาสน์เนี่ยมือมันจะมาอยู่อย่างนี้ก็ได้ไม่ได้ผิดอะไร นะเราก็มีสติรู้ตัวว่าขณะนี้กำลังขยับมือกำลังขยับตัว ก่อนที่จะเอนตัวเนี่ยนะเราก็มีสติอยู่ในทุกขณะ นะมีสติรู้ตัวว่าขณะนี้กำลังขยับตัว ก่อนจะนอนนี่ต้องทำอะไรก่อนโยม ก่อนจะนอนนี่ต้องนั่งก่อนนะโยมนะ ถ้ายืนอยู่ปั๊บเนี่ยแล้วนอนลงเลยทีเดียวไม่ได้ นะก็ช่วยพระคำนิดนึงนะโยม มีสติรู้ตัวในขณะกำลังนอนลงไป นอนลง นะมีสติรู้นอนลงไป นะจีวรเขาจะหลุด นะหรือว่า ผ้าเนี่ยจะห่มอย่างไรแบบไหนเราก็มีสติรู้ตัวของเรา นอนสวดมนต์ไปอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา สัมพุทโธนี่ก็สวดไปบทไหนถนัดสวดบทไหนได้ก็สวดบทนั้น นะจิตเราชอบบทไหนเราก็มีสติรู้ตัวขณะกำลังตื่น ตื่นมาก็มีสติรู้ตัวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะขณะนี้กำลังกำหนดอยู่เนี่ยนี่คือการเจริญสติ ขยับตัวหนอขยับหนอขยับขยับขยับก็มีสติรู้ตัว หยิบหนอ หยิบก็รู้ว่าหยิบมา สวม นะขยับหนอขยับ ก็มีสติรู้ในขณะกำลังขยับตัว นี่คือการรักษาพระธรรมวินัยก็คือการเจริญสติในขณะ กำหนดรู้เนี่ยม้วนม้วนม้วน ม้วนเข้ามาก็รู้ ขยับ ขยับ มีสติรู้ตัว ม้วนหนอม้วนม้วนม้วน ม้วนมา ขยับมาจับ นะสะบัดสะบัด ก็มีสติรู้ แล้วถ้าหากว่าจะนั่งสวดมนต์ต่อโอ้โหสวดยกมือไม่ไหวไม่มียกมือไม่ไหวพนมมือไม่ได้ก็ไม่ต้องพนมหรอกเราก็นั่งสวดของเราไป อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธก็สวดไป นะหรือว่าถ้าสวดบทไหนไม่ได้ก็มีสติรู้ตัวขณะนี้กำลังนั่งนั่งหนอหายใจเข้า พุทโธ พุท โธก็ได้ไม่ต้องมีคำภาวนาก็ได้หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ ขณะกำลังขยับก็รู้ว่าขยับขยับขยับ นะอย่างไรเนี่ยมีสติเพียงแค่ใส่สติเข้าไป ท่านทั้งหลาย ก็จึงอยากให้ เราทุกท่านเป็นนักปฏิบัติ นักปฏิบัติก็ไม่ต้องไปนึกถึงว่าจะต้องไปเข้าคอร์สปฏิบัติไปเดินจงกรมนั่งสมาธิ ถ้าเราไม่มีเวลาอย่างนั้นถ้าไปแบบนั้นได้ก็ดี แต่ถ้าไม่มีเวลา เนี่ยเราก็มีสติรู้หยิบหนอวางหนอวาง นะเท้าหนออย่างเงี้ย นะมีสติรู้ ถ้าไม่มีเวลาไปปฏิบัติเข้าคอร์สแบบนั้นในการทำงานทุกอย่างเพียงแค่เราใส่สติเข้าไปหยิบหนอยกหนอมาหนอวางหนอมีสติรู้ตัวได้ยินเสียงคนด่ามาได้ยิน หายไปแล้วเสียงคนชมมาได้ยินหายไปแล้วรักษาใจให้เป็นกลางๆระดับกลางๆนะไม่ฟุ้งกับคำชมไม่ห่อเหี่ยวกับคำด่ารักษาใจอยู่ตรงกลางๆด้วยมีสติกำหนดรู้ปัจจุบันกำหนดปัจจุบันให้ทัน กำหนดปัจจุบันให้ทัน นั่งเอน นอน เนี่ย รู้ตัวอยู่กับปัจจุบันตรงนั้น นะพอนอนไปแล้วนะมันจะไปท่าไหน มันจะหลุดไปท่าไหนก็ไปตามธรรมชาติของเขา แต่เวลาพอรู้สึกตัวขึ้นมาก็ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เนี่ยนอนท่าเนี้ยหัวใจเราอยู่ด้านซ้ายพระพุทธเจ้าทราบว่าถ้าเราทับเอนไปอีกด้านหนึ่งคือด้านซ้ายเนี่ยหัวใจจะถูกน้ำหนักตัวเนี่ยกดทับ ก็จะทำให้หัวใจเนี่ยเต้นอาจจะไม่สมดุลไม่เป็นธรรมชาติ นะเลือดหล่อเลี้ยงไม่น่าจะดีอะไรประมาณนี้นะก็พระองค์ออกแบบมาด้วยหลัก นะกายวิภาคที่พระองค์ทราบมากกว่ามนุษย์ทุกคนในโลกด้วยซ้ำ เนี่ยเราก็มีสติรู้ตัว นะลุกขึ้นนั่งก็อยากนั่งอยากนั่งนั่งนั่งหนอนั่งหนอก็มีสติรู้ตัวไป หยิบหนอ มาหนอทำแบบนี้ทุกวันนะโยมนะ ค่อยๆทำไป เรามีหน้าที่มีเวลา ของการเก็บหน่วยกิตของสติน้อยลงเข้าไปทุกวันทุกวัน นะใกล้จะมืดใกล้จะสว่างเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างมันป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บมันหมดไปวันหนึ่งวันหนึ่งเร็วเหลือเกิน ก็ใช้หมอนใช้ที่นอนมีสติ ไม่มีพระพุทธรูปก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ถ้าไม่มี นะเพราะว่าพระอยู่ที่ใจอยู่แล้วเพียงแค่เรามีสติกำหนดรู้ปัจจุบันกำหนดดูปัจจุบันต้องทำช้าๆพยายามช้าๆให้จิตมันทัน เพียงแค่มีสติกำหนดปัจจุบันนี่คือพระพุทธรูปคือพระพุทธเจ้าองค์สำคัญอยู่ที่ใจของเรา ทำได้อยู่แล้วนะโยมนะอาตมาก็ยังไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะโยมก็กำลังปฏิบัติอยู่ ก็เป็นเพื่อนร่วมปฏิบัติกันไปนะโยมนะ วันนี้อยู่อย่างนี้ก็มีความสุขดี นะก็ตั้งใจทำหน้าที่ไปตามสถานะที่กำลังเป็นในปัจจุบัน นะก็ขอเจริญพร หลับนอนยังมีสติทุกวัน